สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการฟอกผมนะคะ โดยที่ไม่ให้ผมแห้งเสียให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้ผงฟอกของ Gosen รุ่นแฟนนะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนเราจะใช้แค่ 6% นะคะ วันนี้ผมนางแบบผ่านการทำเคมีมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นโดยใช้อัตราส่วน1:2วันนี้เราใช้ผง 65 เดี๋ยวเราผสมใหม่ได้นะคะ 70 เราใช้ผง 70 อัตราส่วน1:2 ไฮก็ต้องเป็น 140 นะคะ เราใช้เครื่องตีสีตีนะคะ เพื่อเป็นการง่าย เนื้อครีมจะได้ละเอียดยิ่งขึ้น ใช้เวลา1 นาที พอตีครีมสักพักหนึ่งเราก็ใส่มิกเซอร์ลงไปนะคะ มิกเซอร์ตัวนี้จะช่วยทำให้ผมนุ่มและก็เงา เมื่อเราตีครีมนะคะกับ ไฮโดรเจนเข้าด้วยกันจะเห็นผลลัพธ์ครีมที่นุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็ละเอียดนะคะ ละเอียดมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการลงครีมนะคะ ให้เราเว้นหนังศีรษะไว้นะคะ ประมาณ 1-2 เซนนะคะ แล้วก็ป้ายครีมลงมาชุ่มๆ ผมที่จับควรที่จะบางนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมซึมได้เท่ากัน ถ้าเราเห็นว่าเนื้อครีมนะคะ เป็นก้อนให้เราใช้หวีเกี่ยตรงช่วงโคน นะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อครีมกอดกันเป็นก้อน จะทำให้ผมช่วงข้อต่อด่าง การแบ่งผมบางๆนะคะทำให้ เนื้อครีมนะคะ ซึมสู่เส้นผมได้ทุกเส้น แล้วก็ทาครีมชุ่มๆทำให้เส้นผมยังมีความเงา แล้วก็ผมไม่แห้งเสียนะคะ ถ้าเราทำงานคนเดียวเราควรแบ่งผมให้ชัดเจนไว้เลยนะคะ ตั้งแต่รอบแรก แล้วก็เตรียมผ้าไว้1ผืนที่ชุบน้ำนะคะ ไว้คอยเช็ดมือ ตามร่องมือนะคะ เวลาครีมเปื้อน เราขึ้นช่อใหม่นะคะจะได้ไม่เลอะ แปรงก็มีส่วนสำคัญในการใช้นะคะ เราควรใช้หน้าแปรงที่ไม่กว้างเกินไปนะคะ การวางช่อไม่ควรให้โคนทับกัน จะได้ไม่โดนหนังศีรษะลูกค้า ค่อยๆทาแบบนี้นะคะ ทั้งศีรษะ พอทาเสร็จแล้วจับเวลา 30 นาทีนะคะ พอ 30 นาที เราค่อยมาเคลียร์พื้นแล้วก็ต่อรอบ2พอเราทานะคะ รอบแรกทามาจนถึงช่อสุดท้ายนะคะ พอช่อสุดท้ายเสร็จ เราทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ 30 นาทีเราไม่ต้องไปล้างนะคะ เราพอ 30 นาทีปุ๊บ เดี๋ยวเรามายกทีละชั้น แล้วก็ รูดครีมออกนะคะ แล้วก็ทาซ้ำ ตอนนี้เวลา เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมง แต่ช่วงระยะเวลาที่เรารอนะคะให้เรานวดช่อล่าง ตั้งแต่ช่อล่างขึ้นมานะคะ เพื่อ เราจะได้ดูว่าตรงไหนที่เราทาพลาด ไล่นวดตั้งแต่ช่อล่างเลยนะคะ ที่เราจับเป็นชั้นไว้เห็นไหมคะว่ามีประโยชน์ เวลาเราทำ ครั้งต่อไปจะง่าย แล้วก็จับเป็นชั้นเหมือนเดิม สาเหตุที่เราไม่ให้ล้างรอบต่อรอบ เพราะว่าน้ำจะทำให้ ไปเข้าไปทำงานที่เส้นผม แล้วจะทำให้ทั้งทำงานครั้งที่สองจะติดลายส้ม และผมก็จะแห้งเสียด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเรานวดแบบนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ถึงเวลาแต่เรามาไล่ดูนวดช่อแรกว่าเราพลาดตรงส่วนไหนเราก็เติม แล้วก็นวดครีมเข้าไปใหม่ปลายเนี่ยค่ะปลายยังติดส้มอยู่เยอะกว่าโคนแล้วก็ไล่ นวดโคนนวดปลาย ทีละช่อเหมือนเดิมนะคะ ในระยะเวลา 30 นาทีที่เราทิ้งไว้เราก็ไม่ควรจะทิ้งศีรษะลูกค้านะคะ เราก็มาเคลียร์งานเก่าของเราว่า เราทำดีไหม สาเหตุที่ให้ทาชุ่มๆนะคะ เห็นไหมคะว่าผมจะมีความเงา ถ้าเราทาไม่ชุ่มนะคะ ผมมีความแห้งนะคะ เพราะว่าสูญเสียน้ำ การสูญเสียน้ำเส้นผมก็จะยิ่งแห้งเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ ผมจะไม่แห้งเลย ไม่แห้งแถมยังเงาด้วย โอเคนะคะ หลังจากรอบแรกนะคะ รอบแรกเราทิ้งไว้ 30 นาทีแล้ว เราจะมาเคลียร์รอบที่2 รอบที่2เราก็ รูดครีมเก่าทิ้งนะคะ แล้วก็ป้าย ครีมใหม่กระเถิบให้ชิดโคนไปกว่าเดิม ทาชิดเกือบสุดหนังศีรษะเลยนะคะ แต่ว่าไม่ให้โดนหนังศีรษะ นะคะ เราก็เคลียร์พื้นแบบนี้นะคะ ทีละช่อละช่อเหมือนเดิมนะคะ รูดครีมเก่าทิ้งแล้วก็ทาครีมใหม่นะคะ แล้วก็นวดนวดเก็บรายละเอียด อย่างนี้ทีละช่อละช่อนะคะ บางๆจนหมดทั้งศีรษะแล้วก็ทิ้งไว้อีก 30 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไปกันนะคะ ก็มาถึงรอบที่3แล้วนะคะ ที่เราจะเคลียร์พื้น รอบที่3ให้เราใช้แม่สีนะคะ 0/88 นะคะ ลงไปในตัวบีชชิ่งหรือครีมฟอกนะคะ สีหน้าแปรงเพื่อไปหักล้างเม็ดสีส้มที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ผสมไปเลย สีหน้าแปรงนะคะ แล้วก็ตี การที่เราแบ่งชั้นเป็นช่อชัดเจนเราจะทำงานง่ายมากเลยนะคะ เริ่มรอบที่3เลยนะคะ นะคะ เราก็เคลียร์เหมือนรอบที่2เลยนะคะ รูดครีมออกนะคะ รูดครีมออกแล้วก็ทาครีมใหม่นะคะ ให้สุดโคนไม่โดนหนังนะคะ ชิดไปเลยนะคะ แต่ก็ยังเว้นหนังศีรษะลูกค้าไว้นะคะ เราทำแบบนี้นะคะ ทีละช่อละช่อบางๆจนครบนะคะ จนหมดทั้งศีรษะแล้วก็ทิ้งเวลาไว้อีก30 นาทีนะคะพอ30 นาทีแล้วก็ไปล้างนะคะ ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าแล้วก็มาทำสีต่อได้เลยนะคะ สีแบบนี้นะคะที่เราเคลียร์แบบนี้นะคะ สีที่จะทำคือสีพาสเทลนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำสีพาสเทลเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ให้พื้นขาวขนาดนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกเคลียร์พื้นระดับ9ถึง10นะคะ ถ้าพื้นระดับ7เคลียร์รอบเดียวค่ะ แต่ถ้าพื้น9ถึง10เราต้องเคลียร์ประมาณ2ถึง3รอบนะคะ ทำหมดทั้งศีรษะแล้วเราก็ทิ้ง30เลยนาทีเลยนะคะ นี่คือผลงานนะคะ ของ ลูกค้าที่เราทำการ bleaching ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะด้วยนะคะผงฟอกของ Gosen นะคะรุ่นแฟนตัวนี้นะคะโดยผสมกับมิกเซอร์นะคะ เห็นไหมคะ ผมจะนุ่มแล้วก็เงามีน้ำหนักนะคะ ปลายผมไม่แห้งไม่ชี้ฟูนะคะ จะสวยทิ้งตัวนะคะ มีความพลิ้วไหวและก็เงางามนะคะ เวลาเราทำงานเราทำให้ละเอียดแล้วจะได้ผลงานที่ดีแบบนี้นะคะขอฝากผลงานนะคะผงฟอกของ เฟนไว้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการฟอกผมนะคะโดยที่ไม่ให้ผมแห้งเสียให้ดูกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะวันนี้เราใช้ผงฟอกของ Gosen รุ่นแฟนนะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนเราจะใช้แค่ 6% นะคะ วันนี้ผมนางแบบผ่านการทำเคมีมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นโดยใช้อัตราส่วน1:2วันนี้เราใช้ผง 65 เดี๋ยวเราผสมใหม่ได้นะคะ 70 เราใช้ผง 70 อัตราส่วน1:2 ไฮก็ต้องเป็น 140 นะคะ เราใช้เครื่องตีสีตีนะคะเพื่อเป็นการง่าย เนื้อครีมจะได้ละเอียดยิ่งขึ้น ใช้เวลา1 นาที พอตีครีมสักพักหนึ่งเราก็ใส่มิกเซอร์ลงไปนะคะ มิกเซอร์ตัวนี้จะช่วยทำให้ผมนุ่มและก็เงา เมื่อเราตีครีมนะคะกับ ไฮโดรเจนเข้าด้วยกันจะเห็นผลลัพธ์ครีมที่นุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็ละเอียดนะคะละเอียดมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการลงครีมนะคะ ให้เราเว้นหนังศีรษะไว้นะคะ ประมาณ 1-2 เซนนะคะ แล้วก็ป้ายครีมลงมาชุ่มๆ ผมที่จับควรที่จะบางนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมซึมได้เท่ากัน ถ้าเราเห็นว่าเนื้อครีมนะคะเป็นก้อนให้เราใช้หวีเกี่ยตรงช่วงโคน นะคะเพื่อไม่ให้เนื้อครีมกอดกันเป็นก้อนจะทำให้ผมช่วงข้อต่อด่าง การแบ่งผมบางๆนะคะทำให้ เนื้อครีมนะคะ ซึมสู่เส้นผมได้ทุกเส้นแล้วก็ทาครีมชุ่มๆทำให้เส้นผมยังมีความเงาแล้วก็ผมไม่แห้งเสียนะคะ ถ้าเราทำงานคนเดียวเราควรแบ่งผมให้ชัดเจนไว้เลยนะคะตั้งแต่รอบแรก แล้วก็เตรียมผ้าไว้1ผืนที่ชุบน้ำนะคะไว้คอยเช็ดมือ ตามร่องมือนะคะ เวลาครีมเปื้อน เราขึ้นช่อใหม่นะคะจะได้ไม่เลอะ แปรงก็มีส่วนสำคัญในการใช้นะคะ เราควรใช้หน้าแปรงที่ไม่กว้างเกินไปนะคะ การวางช่อไม่ควรให้โคนทับกัน จะได้ไม่โดนหนังศีรษะลูกค้า ค่อยๆทาแบบนี้นะคะ ทั้งศีรษะ พอทาเสร็จแล้วจับเวลา 30 นาทีนะคะ พอ 30 นาที เราค่อยมาเคลียร์พื้นแล้วก็ต่อรอบ2 พอเราทานะคะรอบแรกทามาจนถึงช่อสุดท้ายนะคะ พอช่อสุดท้ายเสร็จ เราทิ้งไว้30นาทีนะคะ30นาทีเราไม่ต้องไปล้างนะคะ เราพอ30นาทีปุ๊บเดี๋ยวเรามายกทีละชั้นแล้วก็ รูดครีมออกนะคะแล้วก็ทาซ้ำตอนนี้เวลา เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงแต่ช่วงระยะเวลาที่เรารอนะคะให้เรานวดช่อล่าง ตั้งแต่ช่อล่างขึ้นมานะคะเพื่อ เราจะได้ดูว่าตรงไหนที่เราทาพลาด ไล่นวดตั้งแต่ช่อล่างเลยนะคะ ที่เราจับเป็นชั้นไว้เห็นไหมคะว่ามีประโยชน์เวลาเราทำครั้งต่อไปจะง่ายแล้วก็จับเป็นชั้นเหมือนเดิม สาเหตุที่เราไม่ให้ล้างรอบต่อรอบเพราะว่าน้ำจะทำให้ ไปเข้าไปทำงานที่เส้นผมแล้วจะทำให้ทั้งทำงานครั้งที่สองจะติดไรส้มและผมก็จะแห้งเสียด้วยนะคะนี่ค่ะเรานวดแบบนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ถึงเวลาแต่เรามาไล่ดูนวดช่อแรกว่าเราพลาดตรงส่วนไหนเราก็เติม แล้วก็นวดครีมเข้าไปใหม่ปลายเนี่ยค่ะปลายยังติดส้มอยู่เยอะกว่าโคนแล้วก็ไล่ นวดโคนนวดปลาย ทีละช่อเหมือนเดิมนะคะในระยะเวลา30นาทีที่เราทิ้งไว้เราก็ไม่ควรจะทิ้งศีรษะลูกค้านะคะเราก็มาเคลียร์งานเก่าของเราว่า เราทำดีไหม สาเหตุที่ให้ทาชุ่มๆนะคะเห็นไหมคะว่าผมจะมีความเงา ถ้าเราทาไม่ชุ่มนะคะผมมีความแห้งนะคะเพราะว่าสูญเสียน้ำ การสูญเสียน้ำเส้นผมก็จะยิ่งแห้งเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะผมจะไม่แห้งเลยไม่แห้งแถมยังเงาด้วย โอเคนะคะหลังจากรอบแรกนะคะรอบแรกเราทิ้งไว้30นาทีแล้วเราจะมาเคลียร์รอบที่2รอบที่2แล้วก็ รูดครีมเก่าทิ้งนะคะ แล้วก็ป้าย ครีมใหม่กระเถิบให้ชิดโคนไปกว่าเดิม ทาชิดเกือบสดสุดหนังศีรษะเลยนะคะแต่ว่าไม่ให้โดนหนังศีรษะ นะคะเราก็เคลียร์พื้นแบบนี้นะคะทีละช่อละช่อเหมือนเดิมนะคะ รูดครีมเก่าทิ้งแล้วก็ทาครีมใหม่นะคะแล้วก็นวดนวดเก็บรายละเอียดอย่างนี้ทีละช่อละช่อนะคะบางๆจนหมดทั้งศีรษะแล้วก็ทิ้งไว้อีก30นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไปกันนะคะ ก็มาถึงรอบที่3แล้วนะคะที่เราจะเคลียร์พื้นรอบที่3ให้เราใช้แม่สีนะคะ 0/88 นะคะลงไปในตัว bleaching หรือครีมฟอกนะคะ สีหน้าแปรงเพื่อไปหักล้างเม็ดสีส้มที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ผสมไปเลย สีหน้าแปรงนะคะ แล้วก็ตี การที่เราแบ่งชั้นเป็นช่อชัดเจนเราจะทำงานง่ายมากเลยนะคะ เริ่มรอบที่3เลยนะคะ นะคะเราก็เคลียร์เหมือนรอบที่2เลยนะคะรูดครีมออกนะคะ รูดครีมออกแล้วก็ทาครีมใหม่นะคะให้สุดโคนไม่โดนหนังนะคะชิดไปเลยนะคะ แต่ก็ยังเว้นหนังศีรษะลูกค้าไว้นะคะเราทำแบบนี้นะคะ ทีละช่อละช่อบางๆจนครบนะคะจนหมดทั้งศีรษะแล้วก็ทิ้งเวลาไว้อีก30นาทีนะคะพอ30นาทีแล้วก็ไปล้างนะคะ ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าแล้วก็มาทำสีต่อได้เลยนะคะ สีแบบนี้นะคะที่เราเคลียร์แบบนี้นะคะ สีที่จะทำคือสีพาสเทลนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำสีพาสเทลเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ให้พื้นขาวขนาดนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกเคลียร์พื้นระดับ9ถึง10นะคะ ถ้าพื้นระดับ7เคลียร์รอบเดียวค่ะ แต่ถ้าพื้น9ถึง10เราต้องเคลียร์ประมาณ2ถึง3รอบนะคะ ทำหมดทั้งศีรษะแล้วเราก็ทิ้ง30เลยนาทีเลยนะคะ นี่คือผลงานนะคะของ ลูกค้าที่เราทำการบิดชิ่งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะด้วยนะคะผงฟอกของ Gosen นะคะรุ่นแฟนตัวนี้นะคะโดยผสมกับมิกเซอร์นะคะ เห็นไหมคะ ผมจะนุ่มแล้วก็เงามีน้ำหนักนะคะ ปลายผมไม่แห้งไม่ชี้ฟูนะคะ จะสวยทิ้งตัวนะคะ มีความพลิ้วไหวและก็เงางามนะคะ เวลาเราทำงานเราทำให้ละเอียดแล้วจะได้ผลงานที่ดีแบบนี้นะคะขอฝากผลงานนะคะผงฟอกของ เฟนไว้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ